มื้อนี้มาชวนทำผักดองกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำหัวไชเท้าดอง สำหรับหัวไชเท้าที่เราจะเอามาดองในวันนี้ เราจะทำการดองในสไตล์เกาหลี ที่เอาเก็บไว้กินเป็นเครื่องเคียง เวลาที่เรากินไก่ทอด หรือเอาไว้กินเป็นเครื่องเคียง เวลาที่เรากินปิ้งย่างเกาหลี วิธีการทำเราก็จะนำหัวไชเท้ามาล้างทำความสะอาด แล้วก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อย เมื่อเราล้างทำความสะอาดเตรียมหัวไชเท้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำการล้างทำความสะอาดขวดโหลที่จะเอาไว้ใส่หัวไชเท้าดองกันต่อนำขวดโหลมาล้างและทำการฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อน จากนั้นตากทิ้งไว้ให้แห้ง มาเตรียมหัวไชเท้ากันต่อเลยนะคะ เราก็จะนำหัวไชเท้าที่เราได้ล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้ว นำมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ แล้วก็จะโรยด้วยเกลือเพื่อลดความเฝื่อนและกลิ่นของหัวไชเท้า วิธีการทำน้ำดองนะคะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชู ให้เราต้มประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นทำการปิดเตา แล้วทิ้งให้น้ำดองของเราเย็นตัวลง สำหรับหัวไชเท้าที่เราได้หั่นแล้วแช่เกลือไว้เมื่อสักครู่ เราก็นำไปล้างน้ำเปล่าออกสัก สองสาม น้ำ ซับหัวไชเท้าให้พอหมาดๆ จากนั้นก็ตักหัวไชเท้าใส่ลงไปในขวดโหล แล้วก็นำน้ำดองที่เราได้ทิ้งไว้เมื่อสักครู่มาเทให้ท่วมหัวไชเท้า เก็บรักษาไว้ในตู้เย็นประมาณ เจ็ด วันก็สามารถกินได้